วัสดีค่ะพี่ๆ วันนี้มาพบกับทางช่องปัญญาพระบ้านนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 1 นะคะพี่ๆ วันนี้หนูมีพระบ้านพระเก่านะคะ มาแบ่งปันคุณพี่ทั้งหมด 24 รายการนะคะ ลองดูลองชมให้ชอบใจนะคะ เดี๋ยวหนูจะลงกล้องให้ชมนะคะ ตั้งแต่รายการที่ 1 จนถึงรายการที่ 24 เลยนะคะพี่ๆ ถ้าหากพี่ดูแล้วนะคะ ชอบถูกใจรายการไหนนะคะ ให้แจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่ 1 รายการที่ 2 รายการที่ 3 นะคะ หรือจะเป็นรายการที่ 12 13 14 นะคะท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยนะคะ หรือสนใจนะคะปิดด่วนนะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ 0891927153 ค่ะ หรือว่าจะแอดไลน์มาได้เลยนะคะพี่เดี๋ยวหนูจะขึ้นไว้ให้บนหน้าจอนะคะ กติกาการปิดนะคะ เดี๋ยวหนูจะแจ้งนะคะคุณท่านกติกาการปิดนะคะ ให้แจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ อย่างเช่นนะคะ อย่างเช่นถ้าพี่สนใจรายการที่ 6 อยากปิดรายการที่ 6 คุณพี่แจ้งปิดเป็นหมายเลข 6 EP ที่ 1 เลยนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 1 ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ หนูจะนำพระบ้านสวยๆมาแบ่งปันให้กับคุณพี่นะคะ ตาท่านใดไว้ย่อมได้ของดีนะคะ นี่ค่ะ รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะพี่ หนูถ่ายกล้องสดให้ชมเลยนะคะ หรือถ้าคุณพี่ถูกใจรายการที่ 16 นะคะ อยากปิดหมายเลข 16 คุณพี่แจ้งปิดหมายเลข 16 EP ที่ 1 ได้เลยนะคะ หนูก็จะปิดการขายองค์นี้จัดส่งองค์นี้ให้กับคุณพี่เลยนะคะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะคุณพี่ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาเริ่มกันที่รายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะท่าน วัดท่าซุงนะคะ เหรียญนี้นะคะ มาพร้อมกรอบนะคะท่าน มาพร้อมกรอบเลยนะคะ เดี๋ยวลงกล้องให้ชมกันชัดๆนะคะพี่ นี่นะคะ คุณพี่เห็นลายเส้นไหมคะ ลายเส้นสวยคมชัดนะคะ ตรงหน้าผากหรือตรงตาท่านนะคะ ลายเส้นนะคะ หนูลงกล้องให้ชมสดๆเลยนะคะ รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ วัดท่าซุงนะคะ เหรียญนี้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะ คุณพี่ห้อยขึ้นคอสวยๆได้เลยนะคะ รายการที่ 1 นี้นะคะ หนูขออนุญาตแบ่งปันให้กับคุณพี่ที่เข้ามาชมปัญญาพระบ้าน EP 1 นะคะ แบ่งปันที่ 500 บาทพร้อมส่งค่ะ 500 บาทพร้อมส่งนะคะ ปิดให้ไวปิดให้ทันกันนะคะคุณพี่ หนูมีเพียง 1 องค์เท่านั้นนะคะ พี่คนไหนนะคะ โทรเข้ามาสอบถามก่อนนะคะ หนูให้สิทธิ์พี่ท่านนั้นก่อนเลยนะคะ ปิดการขายให้เลยค่ะ องค์นี้ด้านหลังนะคะ ต่อไปนะคะมากันที่ ขออภัยนะคะ ต่อไปนะคะมาที่รายการที่2นะคะพี่ รายการที่2นะคะเป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะคะคุณท่าน เต่าหลวงปู่หลิวนะคะรุ่นปลดหนี้นะคะพี่ รุ่นปลดหนี้นะคะองค์นี้นะคะสวยงดงามมากเลยนะคะคุณพี่ดูลายเส้นนะคะ ลง ชมไปพร้อมๆกันนะคะคุณพี่หนูลงกล้องให้ชมกันชัดๆเลยนะคะ รุ่นปลดหนี้นะคะเต่าพ่อหลิววัดไร่แตงทองนะคะ รายการนี้นะคะหนูเปิดที่500บาทพร้อมส่งค่ะ500บาทพร้อมส่งจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะพี่ นี่ค่ะปิดองค์นี้ให้เลยนะคะรับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะ คุณพี่แจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยนะคะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ต่อไปนะคะมากันที่รายการที่3ค่ะ รายการที่3นะคะพี่องค์นี้เป็นพระปิดตานะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบแบบนี้เลยนะคะรายการนี้หนูแบ่งปันที่500บาทพร้อมส่งเหมือนกันค่ะ500บาทพร้อมส่งเหมือนกันนะคะคุณพี่ดูเลี่ยมนะคะเลี่ยมอย่างดีเลยนะคะเป็นพระปิดตาองค์ลงรักนะคะ เนื้อผิวนะคะเก่าเดิมมากค่ะ องค์ลงรักปิดทองนะคะคราบผิวเก่าๆเดิมๆเลยค่ะมวลสารครบนะคะ แบ่งปันที่500บาทพร้อมส่งค่ะ ท่านใดเห็นคลิปวิดีโอนะคะท่านใดถูกใจนะคะปิดการขายให้เลยนะคะ ต่อไปค่ะมากันที่รายการที่4นะคะ รายการที่4นะคะเป็นพ่อทวดนะคะพ่อทวดเนื้อว่านนะคะพี่ ฝังตะกรุดด้านหน้า1ดอกนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะเนื้อว่านนะคะเดี๋ยวหนูลงกล้องให้ชมกันชัดๆนะคะ พี่โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกับหนูได้เลยนะคะสนใจองค์ไหนเดี๋ยวหนูแบ่งปันให้ค่ะ นี่นะคะโทรเข้ามาได้เลยนะคะไม่ต้องเกรงใจค่ะ แบ่งปันพระบ้านให้กับคุณพี่ที่เข้ามารับชมช่องปัญญาพระบ้านนะคะ รายการนี้หนูแบ่งปันที่500บาทพร้อมส่งค่ะ500บาทพร้อมส่งนะคะพี่ สนใจองค์ไหนนะคะโทรมาหาหนูได้เลยค่ะ EP ที่1นะคะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยค่ะ พระสวยทุกรายการเลยนะคะ ปิดให้ไวปิดให้ทันกันค่ะ ต่อไปค่ะมากันที่รายการที่5นะคะ รายการที่5เป็นโคจสีหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆองค์นี้สวยงดงามมากค่ะมาพร้อมเลี่ยมกันน้ำอย่างดีเลยนะคะ สวยตรงปกแน่นอนค่ะพี่หนูรับประกันเลยนะคะ สิ่งหลวงพ่อเดิมนะคะโคจสีหลวงพ่อเดิมค่ะรายการนี้หนูแบ่งปันให้เท่ากันนะคะที่500 บาทพร้อมส่งนะคะพี่ นี่นะคะสวยงดงามมากเลยนะคะ พี่ๆท่านใดอยากเช่าบูชาเก็บไว้นะคะโทรมาหาหนูได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะมากันที่รายการที่6ค่ะ รายการที่6องค์นี้เป็นพระสมเด็จนะคะพี่พระสมเด็จสวยงดงามมากค่ะมาพร้อมเลี่ยมกรอบขึ้นคอได้เลยนะคะ พี่เห็นลายเส้นไหมคะลายเส้นแตกตามธรรมชาตินะคะพระสมเด็จองค์นี้นะคะ พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะหนูไปเช่าเหมามานะคะพี่เป็นพระบ้านนะคะ แบ่งปันให้กับพี่นะคะที่เข้ามารับชมช่อง YouTube นะคะ สวยงดงามมากค่ะแบ่งปันที่500 บาทพร้อมส่งนะคะ500 บาทพร้อมส่งค่ะ จัดส่งฟรีนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะพี่ไม่บวกเพิ่มนะคะ ต่อไปค่ะมากันที่รายการที่7ค่ะ รายการที่7นะคะเป็นอนุสรณ์100 ปีนะคะสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะ คุณพี่วัดระฆังโฆสิตารามนะคะมาพร้อมกล่องเก่าเดิมค่ะจากวัดนะคะรายการนี้หนูแบ่งปันที่500 บาทพร้อมส่งเหมือนกันนะคะพี่500 บาทพร้อมส่งค่ะ คุณพี่ดูพระสมเด็จนะคะมวลสารดั้งเดิมครบนะคะมาพร้อมกล่องแท้จากวัดนะคะพี่ นี่นะคะ หนูแอบกระซิบนะคะตาท่านใดไวย่อมได้ของดีนะคะพี่ นี่นะคะไม่อยากให้พลาดองค์นี้กันนะคะพี่ๆปิดให้ไวปิดให้ทันกันนะคะหนูมีเพียง1องค์เท่านั้นค่ะ รายการนี้หนูเปิดแบ่งปันที่500 บาทพร้อมส่งนะคะ เดี๋ยวหนูให้ชมด้านหลังนะคะพี่ๆแอบกระซิบเลยนะคะองค์นี้สวยงดงามมากค่ะพี่ นี่นะคะด้านหลังมีตาปั๊มนะคะ ท่านใดได้ไปนะคะหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ มาพร้อมกล่องค่ะเป็นอนุสรณ์100 ปีนะคะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะ ต่อไปค่ะมากันที่รายการที่8นะคะ รายการที่8เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีกทมนะคะพี่ มาพร้อมกล่องเก่าเดิมจากวัดนะคะคุณพี่ดูสภาพกล่องนะคะ หนูได้มาเลยแบบนี้เลยนะคะแบ่งปันให้กับพี่เลยนะคะ รายการนี้แบ่งปันที่500 บาทพร้อมส่งเหมือนกันเลยค่ะจัดส่งฟรีนะคะ ราคานี้ไม่บวกเพิ่มแล้วค่ะพี่ คุณพี่ดูเนื้อนะคะ ดูคราบผิวนะคะ หนูลงกล้องให้ชมนะคะ คราบผิวเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ มีคราบนะคะ เป็นพระเนื้อผงนะคะ เป็นพระปิดตา หลวงปู่โต๊ะนะคะ มาพร้อมกล่องค่ะ เดี๋ยวหนูให้ชมด้านหลังกันนะคะพี่ นี่นะคะ ด้านหลังค่ะงดงามมากค่ะ ถ้าหากพี่ดูแล้วนะคะ ชอบถูกใจรายการไหนนะคะ โทรเข้ามาหาหนูได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 089-192-7153 ค่ะ พร้อมปิดการขายให้ค่ะคุณพี่ หรือโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะมากันที่รายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 องค์นี้เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ เดี๋ยวหนูเช็ดให้สักครู่นะคะนี่นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบโบราณแบบนี้นะคะพี่ องค์สภาพพระสมเด็จนะคะ สมบูรณ์นะคะ องค์สวยงดงามสมบูรณ์คราบเก่าๆผิวเดิมๆเลยนะคะพี่ พี่เห็นกันไหมคะ หนูลงกล้องให้ชมกันชัดๆเลยนะคะ ตาพี่ท่านใดดีนะคะ ย่อมได้ของดีนะคะพี่ นี่นะคะ ปิดให้ไว ปิดให้ทันกันนะคะ มีเพียงอย่างละ1องค์เท่านั้นนะคะ ที่พี่ๆเห็นนะคะ รายการละ1องค์นะคะ ท่านใดโทรเข้ามาสอบถามก่อน หนูปิดการขายให้ก่อนนะคะ ต่อไปนะคะมากันที่รายการที่ 10 ค่ะ รายการที่ 10 เป็นพระปิดตานะคะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะท่านพระปิดตาพิมพ์ใหญ่นะคะ พิมพ์ตุ๊กตานะคะ รายการนี้แบ่งปันที่ 500 บาทพร้อมส่งเหมือนกันค่ะ 500 บาทพร้อมส่งเหมือนกันนะคะ พี่ๆด้านหลังนะคะ เป็น ยันนะคะ พร้อมเลี่ยมกรอบนะคะ พระปิดตานะคะ หลวงปู่โต๊ะค่ะ องค์นี้นะคะ รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ พี่หนูลงกล้องสดให้ชมกันชัดๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะมากันที่รายการที่ 11 ค่ะ รายการที่ 11 เป็นพระกิ่งนะคะ เป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบองค์ใหญ่แบบนี้ค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ รายการนี้แบ่งปันที่ 500 บาทพร้อมส่งเหมือนกันนะคะ EP นี้นะคะ EP ที่ 1 นะคะพี่ๆ องค์นี้แบ่งปันที่ 500 บาทค่ะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยนะคะพี่ หนูจะปิดการขายให้เลยนะคะ รายการนี้แบ่งปันที่ 500 บาทพร้อมส่งค่ะ เป็นพระกิ่งนะคะ ต่อไปค่ะมาที่รายการที่ 12 ค่ะ รายการที่ 12 องค์นี้เป็นพระสังกัจจายนะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบแบบนี้นะคะ รายการนี้แบ่งปันที่ 500 บาทพร้อมส่งค่ะ 500 บาทพร้อมส่งนะคะ พระสังกัจจายหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ท่านใดนะคะ ชอบเช่าบูชาเก็บสะสมไว้นะคะ เป็นพระบ้านเลยนะคะพี่ ชอบถูกใจรายการไหนโทรมาหา หนูได้เลยนะคะ ด้านหลังค่ะ ต่อไปนะคะมากันที่รายการที่ 13 ค่ะ 13 นะคะ เป็นพระศิวลีนะคะ ศิวลีหลวงปู่โต๊ะนะคะ ด้านหลังนะคะพี่ รายการนี้แบ่งปันที่ 500 บาทเท่ากันค่ะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะ ด้านหลังมวลสารดั้งเดิมองค์สภาพสวยสมบูรณ์นะคะ รอยจานรอยยันอักขระชัดเจนนะคะพี่ นี่นะคะ พระศิวลีนะคะ แบ่งปันที่ 500 บาทค่ะ คุณท่านดูผิวด้านหน้านะคะ สวยงดงามมากค่ะพี่ นี่นะคะ แบ่งปันที่ 500 บาทค่ะ ต่อไปนะคะมาที่รายการที่ 14 ค่ะ รายการที่ 14 องค์นี้เป็น พระเจ้าห้าเสานะคะ พระเจ้าห้าเสาเป็นของหลวงปู่ศรีลิงดำนะคะ แบ่งปันที่ 500 บาทพร้อมส่งค่ะ แบ่งปันที่ 500 บาทพร้อมส่งนะคะ เป็นของหลวงปู่ศรีลิงดำนะคะ ด้านหน้าเป็นองค์ลงรักปิดทองนะคะ ชมให้ชอบให้ถูกใจกันได้เลยนะคะพี่ๆ ต่อไปค่ะมากันที่รายการที่ 15 ค่ะ รายการที่ 15 องค์นี้เป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบโบราณนะคะ ด้านหลังนะคะพี่ มาชมด้านหน้ากันค่ะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ ผิวคราบเก่าๆเดิมๆเลยนะคะพี่ สวยงดงามมากค่ะ รายการนี้แบ่งปันที่ 500 บาทพร้อมส่งนะคะ 500 บาทพร้อมส่งทุกรายการเลยนะคะ จัดส่งฟรีทุกบ้านทุกรายการเลยค่ะ ด้านหลังเป็นยันนะนะคะ ถ้าหากหนูไปไวอย่างไรต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 1 ของหนูนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดหนูต้องขออภัยด้วยค่ะ พี่ๆให้คำแนะนำแก่หนูได้เลยนะคะ หนูเช่าเหมามานะคะ บางรายการหนูก็ยังดูไม่เป็นค่ะพี่ ถ้าพี่ดูแล้วชอบถูกใจนะคะ พี่เช่าเหมาได้เลยนะคะ บางรายการหนูกำลังศึกษาหาข้อมูลหาความรู้อยู่นะคะพี่ นี่นะคะ หนูแอบกระซิบเลยนะคะ ตาท่านใดไว้ย่อมได้ของดีนะคะ หนูแบ่งปันมาจากพระบ้านเลยค่ะ บางรายการหนูก็ยังดูไม่เป็นนะคะพี่ ต่อไปนะคะมาที่รายการที่ 16 ค่ะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ แบ่งปันที่ 500 บาทพร้อมส่งเหมือนกันค่ะ คุณพี่ดูผ้าคราบผิวนะคะ ลายเส้นคมชัดตัวอักษรอักขระชัดเจนนะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะ รายการนี้แบ่งปันที่ 500 บาทพร้อมส่งนะคะพี่ ปิดให้ไวปิดให้ทันกันนะคะ หนูมีเพียงแค่1องค์เท่านั้นนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะพี่ๆ นี่นะคะ ลายเส้นงดงามพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ ต่อไปนะคะมากันที่รายการที่ 17 ค่ะ รายการที่ 17 องค์นี้เป็นหลวงปู่เอี่ยมนะคะ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ มีให้ทั้ง3ห่วงแบบนี้เลยนะคะพี่ แบ่งปันที่ 500 บาทพร้อมส่งค่ะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่นี่นะคะ หลวงปู่เอี่ยมนะคะ เหรียญสวยงดงามมากค่ะพี่ เหรียญคมชัดนะคะ ได้มาจากพระบ้านนะคะ หนูไปเช่าเหมามาตามบ้านนะคะ ต่อไปค่ะมากันที่รายการที่ 18 ค่ะ รายการที่ 18 องค์นี้เป็นพระพุทธชินราชนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ พระพุทธชินราชพิษณุโลกนะคะ รายการนี้แบ่งปันที่ 500 บาทพร้อมส่งเหมือนกันค่ะ อยู่ในเลี่ยมกรอบนะคะพี่ แบ่งปันที่ 500 บาทค่ะ ดูให้ชอบให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ๆ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ หนูใจดีคุยง่ายนะคะพี่ๆ จะได้เป็นลูกค้าประจำกันนะคะ เดี๋ยวหนูให้ราคาเป็นพิเศษค่ะพี่ๆ ต่อไปนะคะมากันที่รายการที่ 19 ค่ะ 19 เป็น ปิดตาพ่อแก้วนะคะ ปิดตาพ่อแก้ววัดเครือวันหลังแบบนะคะพี่ องค์เก่าแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเห็นไหมคะ เห็นคราบผิวนะคะ ผิวเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ พี่พร้อมเลี่ยมกรอบให้เลยค่ะ แบ่งปันที่ 500 บาทพร้อมส่งเท่านั้นนะคะ ปิดให้ไวปิดให้ทันกันนะคะพี่ๆ นี่นะคะ พี่ท่านใดได้องค์ไหนไปนะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ พี่ท่านใดจะได้ไปครอบครองนะคะ ต่อไปค่ะมากันที่รายการที่ 20 ค่ะ รายการที่ 20 องค์นี้เป็นพระปิดตาเหมือนกันนะคะ เป็นเนื้อเมฆพัดนะคะพี่ๆ องค์นี้เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะ องค์ลงรักปิดทองเหมือนกันนะคะพี่ หนูอาจจะลงกล้องไม่ชัดนะคะ เพราะว่าอยู่ในเลี่ยมนะคะ แบ่งปันที่ 500 บาทพร้อมส่งค่ะ 500 บาทพร้อมส่งนะคะพี่ ด้านหลังยันยุ่งแบบนี้นะคะ คราบผิวเก่าๆเดิมๆติดพระปิดตานะคะพี่ สนใจองค์ไหนนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยนะคะพี่ๆ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกับหนูได้เลยนะคะ หนูรอรับสายพี่ๆอยู่นะคะ พี่ๆสนใจองค์ไหนหนูปิดการขายให้เลยนะคะพี่ รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะ หนูลงกล้องสดให้ชมเลยนะคะพี่ ต่อไปนะคะมากันที่รายการที่ 21 ค่ะ รายการที่ 21 เป็นหลวงปู่หมุนนะคะ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะ เป็นเนื้อโลหะนะคะ เทโบราณนะคะ เป็นชุดกรรมการนะคะพี่ มาพร้อมกล่องเดิมจากวัดเลยนะคะ รายการนี้หนูแบ่งปันที่ 500 บาทพร้อมส่งค่ะ หล่อโบราณนะคะ เทโบราณนะคะ หลวงปู่หมุนนะคะ วัดบ้านจานค่ะพี่ มาพร้อมกล่องแบบนี้นะคะ งดงามมากค่ะ เดี๋ยวหนูให้ชมด้านหลังกันนะคะ ขออนุญาตสักครู่นะคะ ถ้ากล้องเบลออย่างไรหนูขออภัยด้วยนะคะพี่ นะคะ หนูแบ่งปันที่ 500 บาทนะคะ เดี๋ยวหนูนำออกจากกล่องให้พี่ๆชมกันนะคะ องค์นี้นะคะ หลวงปู่หมุนนะคะ เทโบราณนะคะ แบ่งปันที่ 500 บาทพร้อมส่งค่ะ คุณพี่จะได้รับพร้อมกล่องเลยนะคะ ต่อไปค่ะ มากันที่รายการที่ 22 นะคะ รายการที่ 22 เป็นเหรียญขวัญถุงนะคะ ของ รัชกาลที่ 9 นะคะ ท่านใดที่ชอบเก็บสะสมเหรียญนะคะ บางพลัดนะคะ เหรียญราชการภูมิพลอดุลยเดชนะคะ รัชกาลที่ 9 นะคะ เป็นเหรียญขวัญถุงนะคะ แบ่งปันที่ 500 บาทพร้อมส่งค่ะ 500 บาทพร้อมส่งนะคะพี่ นี่นะคะ ด้านหลังนะคะ พี่ท่านใดนะคะ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะขึ้นไว้ให้ด้านบนค่ะ ต่อไปค่ะ มากันที่รายการที่ 23 ค่ะ รายการที่ 23 เป็น ชินราชอินโดจีนนะคะ ของจังหวัดพิษณุโลกนะคะ พระพุทธชินราชอินโดจีนค่ะ พร้อมเลี่ยมกรอบนะคะ รายการนี้แบ่งปันที่ 500 บาทพร้อมส่งค่ะพี่ 500 บาทพร้อมส่งนะคะ แอบกระซิบนะคะ องค์จริงสวยงดงามมากค่ะ เป็นองค์ลงรักปิดทองนะคะ เนื้อสภาพผิวเก่าเดิมนะคะพี่ นี่นะคะ แบ่งปันที่ 500 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ พร้อมเลี่ยมกรอบนะคะ ห้อยขึ้นคอได้เลยนะคะพี่ๆ สวยงดงามมากเลยนะคะสภาพผิวเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะพี่เราเป็นรายการสุดท้ายแล้วนะคะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญเลี่ยมเก่านะคะ เป็นเหรียญเจ้าพระยานะคะ แบ่งปันที่ 500 บาทพร้อมส่งค่ะ 500 บาทพร้อมส่งนะคะ เป็นเหรียญชุมพรนะคะ เหรียญเจ้าพระยานะคะ อาจจะลงกล้องไม่ชัดนะคะ อยู่ในเลี่ยมค่อนข้างเก่าค่ะพี่ รายการนี้หนูแบ่งปันที่ 500 บาทพร้อมส่งนะคะ สวยงดงามมากนะคะพี่ๆสำหรับวันนี้นะคะ หนูต้องขอขอบคุณพี่ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องปัญญาพระบ้านนะคะพี่ EP หน้านะคะ หนูจะหาพระบ้านสวยๆนะคะ มาแบ่งปันพี่ๆกันอีกนะคะ ฝากกดติดตามช่องปัญญาพระบ้านด้วยนะคะพี่ ถ้าหากชอบถูกใจรายการไหนนะคะ โทรเข้ามาหาหนูได้เลยนะคะ หนูยินดีมากๆค่ะที่เบอร์ 089-192-7153 ค่ะ ถ้าพี่ชอบถูกใจรายการไหนนะคะ ให้แจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยนะคะหนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนค่ะ พร้อมปิดการขายให้กับพี่ๆทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ